กอสดิกเผยก่อนฟาดปากกับเบนาบิเดสในเช้าวันอาทิตย์นี้ โดยล่าสุดนั้นโอเล็กซานเดอร์ กอสดิก นักชกชาวยูเครนในวัย สามสิบเจ็ด ปี ได้ออกมาเปิดเผยถึงคู่ชกชิงแชมป์เฉพาะกาล ดับเบิลยู บี ซี พิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ของเขา อย่างเดวิด เบนาบิเดสว่า นี่คือสิ่งที่ผมคิด เพราะเขาเป็นคนตัวใหญ่ เขายังบอกด้วยว่าเมื่อเขาอยู่ที่พิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ เขารู้สึกสบายใจมากขึ้น แต่เราจะได้เห็นกัน โอ้โห ผมให้คะแนนเขาสูงมาก เพราะเขาคือหนึ่งในนักมวยที่เก่งที่สุด เขาเป็นสัตว์ประหลาด และเขาได้กลายเป็นหนึ่งในนักชกที่ถูกหลีกเลี่ยงมากที่สุด โดยไม่มีเหตุผล หากเขาเป็นเหมือนเค้กชิ้นหนึ่ง ทุกคนก็อยากชกกับเขา แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ไม่มีใครเป็นเช่นนั้น ดังนั้นเขาจึงเป็นหนึ่งในนักชกที่เก่งที่สุดในวงการมวยโลก โอเล็กซานเดอร์ กอสดิกกล่าว สำหรับทางโอเล็กซานเดอร์ กอสดิกนั้น สถิติการชกของเขาชนะ ยี่สิบ ครั้ง ชนะน็อก สิบหก ครั้ง เขาแพ้ หนึ่ง ครั้ง คือการแพ้น็อกให้กับทางอาเธอร์ บิเทอร์วิเยฟ แชมป์โลก สาม สถาบันในพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ เมื่อปี สองพันสิบเก้า ไฟต์ล่าสุดของกอสดิก เขาชนะน็อกไอแซค โรดริเกส เมื่อเดือนกันยายนปีที่ผ่านมานั่นเอง